นะคะก่อนอื่นนะคะในช่วงรวบรวมผลคะแนนนะคะกาจะให้ <laughs> หมอลำนะคะซึ่งนะคะคุณนาเลิศนภาสิงห์วงศ์หรือหมอลำเลิศนภากระทิงทองนะคะเป็นผู้ล่ำลองนะคะเพื่อที่จะได้รวบรวมผลคะแนนในช่วงนี้แล้วเพชรชลาจังค่อยจะล่ำต่อจากนาเลิศนะคะ
ค่ะ ก็เข้าใจกันดีว่ามื้อนี้เป็นวันแม่ของชาติค่ะเว้ากันง่ายๆสืบสานวัฒนธรรมอีสานไว้ค่ะฉะนั้นผู้ข้าก็เลยสิหยิบยกกลอนของแม่ครูค่ะดอกเตอรฉวีวรรณ พันธุหรือว่าคุณแม่หมอลำฉวีวรรณดำเนิน มาลองให้พ่อแม่พี่น้องค่ะฟัง โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงข้ามเขาพึ่งไปเชียงใหม่ ตกไปหอดพ้องไผ่ฟ้าเป็นสีครึมครึมหัวใจน้องห่วงแต่แฟนห่วงแต่แฟนโอ้ยนาเออนี่เราพ่อแม่เอ๋ยเพื่อนว่าเมษายนไกลไปแล้วพฤษภาผ่านมาต่อฝนตกลงจากจากจนใบหญ้ากะปงมาพวกเจ้าหน้ากะเตรียมไว้ทำไผ่กับขาดปัดเสื้อไผ่ไถนั่นเจ้าพูดนะฟังเสียงจากคนเฒ่าเสยหอดมืออื่นพ่อเขาจำบอกลูกบ้านสิพาเลี้ยงเจ้าปูตาให้สุขาไว้เงินละตัวเด้อไก่เบิ่งข้างไก่ขันมันสั้นอีหลีปีนี้สิบ่ดีขั้นปีไอ้ทางไก่โผงเจ้ายังคือเกี่ยวพ่อเขาจำบอกไว้ปีนั้นจังสิดีมาถึงทีแต่ผัวหน้าไก่บ้านผัวเมียเดียวเลี้ยงลูกอ่อนตื่นขึ้นมาผัวไปก่อนไปไผหน้าขาดไปขาพ่อได้จะถึงงานแม่บักคำอยู่บ้านกับเป่าตื่นคือกันเสียงเอาปืนมาดังไฟเป่าที่ควันตูมเสียงไฟควันกลุ่มในโพหัวลูกคอมพองกระบองกองเกียไอเอาน้ำมาใส่มวยน้ำหัวแล้วเอาเข้ามามาซ้ำสองมือจับหวดมาสุกหมอเสียงลูกอ้อยให้ไว้ไว้ไว้ลูกแน่พ่อลูกกับแม่กับเป่าห ถ้วยละพ้องจองตักปลาแดกใส่ถ้วยเกลือเติมแถมน้ำสิได้ไปหน้าเสียพอว่าคำไปแล้วเสียงเฮือนไก่เซลเซลกับเป้าตื่นเอินใส่กันของเบาหัวนะ เอา พองอาแหม พองอาแก้ม เตือนี่พอแต่ตาวันใส่ไม่ไม้เขาทุ่งทูตาตาอาบตาได้พังเป่าบอกพ้องเดินมือนึงอุ้มลูกหน่อยเป่าลิงลงมา ผัวกับผัวทั้งโตกับบ่ค่อยกินเขาเสร็จดีแล้วลงกับเมื่อไว้ไว้เมียกูลูกหน่อยไว้เสียงไห้กะสร้างมัน เมื่อเนียงขันตุ่มอยู่ในนา ใส่ไม่ไม้แดดเผาทั้งหอนพ่อจังมีน้ำตาลชาวนา จังหนาตำ หน้าดำดำแม่นเจ้านาเฮ็ดเยี่ยมพวกพี่น้องคนเขาจังจะเลิก เพิ่นจะเอิ้นว่ากระดูกสันหลัง ขันบ่มีสาวนาบ่ได้เป็นเมืองบ้านพ่อจะเลี้ยวตาเว้นเจ้าไข่คำพ่อว่าคำเขาเจ้ากระโหลกกาบาเด เด อันนี้ผัวว่าเออเมื่อก่อนสาตี ไฟสิลบคนเดียวแม่นางเมื่อบ้านพ่อจะเลี้ยวเตรียมเอาหวยบวง หาบกะตาต้องตอนพังอุ้มบาลูกน้ำเสียงเป้าตึมตำเป้ายางมาเฮือนเสียงฝนมาเมือดมัวเมาฟามนำคณะขึ้นเมื่อบ้านเตรียมจะน้าออกบอกแกงเขียวออกแกเปิ้นน้ำสิเป็นคือจังทะเล ขอบคุณค่ะ ให้มาสองร้อย ให้ได้ขึ้นจากสองร้อยล้านเลยค่ะเด้อ มองเมื่อบ้านดินนนตาลมือจุ่ม เห็นแต่ก่อไผ่คุมไหลใส่ใบคุมจะโปงน้ำ เป่ายังจำเขาป่าสันลอนเสียงแมงซอนไล่ไล่ส่งเสียงแมงห่วง เห็นเป็นพวงตันหนาหางนงนุ่งเหลืองหุยหุย เสียงคนคุยสิเข้าบ้านกินแล้วสิตาวเมื่อก็แม่นอยากได้สองร้อยคือหมวดแม่บ่เนาะบัดนี้ อุ้มลูกเต่าจูงหมูหัวควาย เสียงคนมาเลี้ยงไว้ไว้เขา ไว้ไว้เจ้าเสียงฮือเสียบฟาดควายว่าเก้ของตู่เด็กน้อยว่าขี่หลัง เสียงมาลึงตึงตั้งคนไกลมาคัน ฝนตกลงดินก่อนตินเปื้อนพอเถือนมือหนาวหัวกระไดงับแงบคันเป็นวันตาไว้ สิเตรียมเสือเปลี่ยน เออเนี่ยผูกไว้แม่ลูกลายาใส่มันหลุดปักกระตูตีไหลใส่ก่อนให้มันแงน แม่สีดังไฟผ่าเอาปลามาต้มปน ท่านใหญ่ผู้อยู่บ้านมือห้องว่าพ้องถาม น้ำบ่ท่วมบ่อีหลาใครไอ้กกสะแบง ยินบ่แกงบ่ไอจังคนนั้น เสียงทำกันคือเมื่อบ้านกับจังหน้าเหมือดคุมภู ถึงยำนอนพากันกดที่ขู่นอนแล้วกะบ่ติง อันจังสี่เพิ่นจังว่าเศร้านา ถึงเวลาสมควรสิด่วนลาเด้อจ้า หลานสิลาเด้อจ้าสิขอลาไปก่อน ซุ่มพุทธเอาแม่โลกอ่อนหลานสิขอจากแล้วลุงป้าบ่พ้องอา จักน้อยนี่สิได้ย่างค้อมหมอ สิได้ไปค้อมหมอมดังกับปอกห้อยไม้ หลานสิไล่เมื่อกำซอยหมอลำข้างวัดมัดฉิมมาบ้านห้องน้อยๆเศร้าเขาอยู่ ถึงยามนอนพากันกดขี้คู่ คันหัวสีสอน แม่นบ่มี แม่นบ่มี โอ้ยนา